สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีสาระความรู้ดีๆ มาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ หามาตั้งนาน วิธีกำจัดคราบขาวที่ผลองุ่นให้สะอาดหมดจด ทำแบบนี้นี่เอง ทำง่ายมากๆเลยค่ะ องุ่นเป็นผลไม้ที่หลายๆคนชอบทาน แต่มักจะเจอปัญหาเดียวกัน คือคราบขาวบนผลองุ่น ที่ล้างเท่าไหร่ก็ล้างไม่ออกสักที ทำให้ผลองุ่นดูหมอง ไม่น่าทาน วันนี้เราจึงมีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันด้วยค่ะ เป็นวิธีกำจัดคราบขาวที่ผลองุ่น ซึ่งมีวิธีการที่ทำง่าย และประหยัดเวลาอีกด้วย จะทำอย่างไรบ้างนั้น ไปชมกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนการทำก็ง่ายๆมากเลยค่ะ เพียงแค่นำน้ำใส่กะละมังให้ท่วมพวงองุ่น จากนั้นใส่น้ำส้มสายชูและเบกกิ้งโซดา อย่างละประมาณ 2 ช้อนตวง ใช้มือถูที่ผลองุ่นเบาๆ คราบขาวจะหลุดออกอย่างง่ายดาย จากนั้นเทน้ำทิ้ง แล้วล้างด้วยน้ำสะอาดอีกครั้ง ก็จะได้ผลองุ่นที่ปราศจากคราบขาว เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับวิธีกำจัดคราบขาวที่ผลองุ่น ซึ่งมีวิธีการทำที่ง่าย และประหยัดเวลากันไปเป็นที่เรียบร้อย สำหรับใครที่อยากให้ผลองุ่นของคุณปราศจากคราบขาว น่าทาน ก็ลองทำตามกันได้เลยค่ะ ประโยชน์ขององุ่น ผลองุ่นมีวิตามินและสารอาหารมากมาย โดยเฉพาะที่เปลือกและเมล็ด อย่างที่เราเคยได้ยินถึงสารสกัดน้ำมันจากเมล็ดองุ่น มาเป็นส่วนผสมในครีมบำรุงผิว หรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆ น้ำมันนี้จะช่วยให้ผนังหลอดเลือดแข็งแรง ลดความเสี่ยงต่อการจับตัวแข็งของก้อนเลือด และลดคอเลสเตอรอลชนิด LDL จึงช่วยป้องกันโรคเกี่ยวกับระบบเลือดและหัวใจได้ดีค่ะ นอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติช่วยลดริ้วรอยและทำให้ผิวหนังมีความยืดหยุ่นมากขึ้น ส่วนวิตามินต่างๆที่พบในองุ่นนั้น ก็มีมากมายหลายชนิด ทั้งวิตามิน A วิตามิน B1 วิตามิน B2 และเกลือแร่ชนิดต่างๆ ซึ่งช่วยกระตุ้นให้ร่างกายสดชื่นได้เร็ว ส่วนหนึ่งเพราะน้ำตาลในองุ่น เป็นน้ำตาลที่ร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้ได้เลย จึงช่วยเร่งการเผาผลาญในร่างกาย และกระตุ้นให้ตับทำหน้าที่ฟอกเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ